โอ้โห มันกลับมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ดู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 ความยั้วเยี้ย โอ้โห บอทลก อือหือ วันนี้วันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ ตอนที่ผมอัดเนี่ยเวลาประมาณสัก สิบเอ็ด โมง ดู อ่ะ ดูชื่อมัน ดูชื่อมัน เดี๋ยวผมจะเปิดแชทคุยกับมัน เดี๋ยวไล่ล่าก่อน ไล่ล่า ไหน ยังไง แหม บอทหายไปได้ไม่นาน มันกลับมาอีกแล้ว แล้วเยอะมาก มันวิ่งไปแล้ว อ่า เรา เรากดชื่อมันไว้ กดเปิดแชทมันไว้
Okay.
แล้วมาดูกัน ผมจะหาจำนวนหนึ่งแล้วกัน ไป ไปดูอ่ะ หาได้สักพักแล้ว เดี๋ยวพิมพ์คุยกับมัน พิมพ์คุยกับมัน นาย เรียกมัน นาย บอทหรือเปล่า น่า ถ้ามันตอบ มันก็คงจะเป็นคน ถ้ามันไม่ตอบ บอทชัวร์ พิมพ์ไป อืม บอทปะเนี่ย พิมพ์ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอดูซิว่า มันจะมีคนตอบจักคนไหมอ่ะโอ้ ไม่ตอบสักคน เห็นไหมเนี่ย เช็คละ ถ้าคนก็น่าจะตอบแหละ อันนี้ อื้อหือ ฝาก จี เอ็ม ด้วยครับ จี เอ็ม ครับ